60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
จังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำนโยบายกรมการพัฒนาชุมชนมาขับเคลื่อนภายใต้โครงการเพชรบูรณ์พอเพียง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ คงเมืองได้มอบนโยบายให้ขับเคลื่อนโครงการเพชรบูรณ์พอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 และลงนามความร่วมมือโครงการเพชรบูรณ์พอเพียง โดยมุ่งเป้าหมายให้ประชาชนเพชรบูรณ์ กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี ชีวีพร้อม น้อมพัฒนา มีความมั่นคงในการดำรงชีวิต บนพื้นฐานความพอเพียงในปัจจัยพื้นฐาน 4 ประการ ประกอบด้วยความมั่นคง 5 ด้าน คือ 1. ความมั่นคงด้านอาหาร 2. ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย 3. ความมั่นคงด้านรายได้ 4. ความมั่นคงด้านสุขภาพ และ 5. ความมั่นคงด้านสังคม โดยมีการบูรณาการทำงาน 40 หน่วยงาน 97 โครงการ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ร่วมบูรณาการขับเคลื่อนด้านความมั่นคงด้านอาหาร โดยต่อยอดและขยายผลการน้อมนำแนวพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ 2 อย่างต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ตามนโยบายกรมการพัฒนาชุมชนภายใต้โครงการเพชรบูรณ์พอเพียงดังนี้ โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาพัฒนาชุมชน และโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน เป็นการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยการพัฒนาคนให้พึ่งตนเอง มีความเป็นเจ้าของ และบริหารจัดการโดยชุมชน พัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชน ให้มีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นสังคมอยู่เย็นเป็นสุข
จังหวัดเพชรบูรณ์ขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ในพื้นที่จำนวน 1,527 แปลง ดังนี้ งบเงินกู้จำนวน 936 แปลง งบยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนจำนวน 446 แปลง โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบลุ่มน้ำน่าน จัดสรรเพิ่มเติมงบเงินกู้จำนวน 135 แปลง และกรมการพัฒนาชุมชน จัดสรรเพิ่มเติม 10 แปลง
การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบ 2 จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ขับเคลื่อนตาม 5 กระบวนงานดังนี้ 1. ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ดำเนินกิจกรรมควิกวินระดับจังหวัดและอำเภอจำนวน 12 จุด ซึ่งระดับจังหวัดดำเนินการที่บ้านนาเจริญ หมู่ที่ 13 ตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ 2. ผู้นำต้องทำก่อน ดำเนินการณบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และบ้านพักพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ 3. นักพัฒนา3ประสาน กลไกขับเคลื่อนปฏิบัติการ 90 วัน 4. ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัว รวมทั้งเลี้ยงสัตว์ ประมงเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร 5. จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการคัดเลือกบุคคลต้นแบบและเชิดชูเกียรติ นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมการปลูกและแปรรูปพืชผักสมุนไพรต้านภัยโควิด -19 และโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงจังหวัดเพชรบูรณ์
ปลูกหอมไว้ใส่ครัวเนื้อ
การขับเคลื่อนผ้าไทยใส่ให้สนุก และขับเคลื่อนมาตรการรณรงค์ การใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามมติคณะรัฐมนตรี 9 มิถุนายน 2563 จังหวัดเพชรบูรณ์มีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่ลงทะเบียนจำนวน 906 ราย แบ่งได้ดังนี้ ผลิตภัณฑ์โอท็อปที่ลงทะเบียนจำนวน 2,656 ผลิตภัณฑ์ มีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 268 กลุ่ม ภาพรวมผ้าพื้นถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์จะมีผ้า3แบบดังนี้ 1. ผ้าทอพื้นเมืองไทยลม ได้แก่ผ้ามุกและผ้าหัวแดงตีนกาน หรือหมี่ขั้นน้อยไทยลม 2. ผ้าชาวเขาผ้าปักชาวเขาเผ่าม้ง และ 3. ผ้ามัดหมี่ จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดพิธีมอบลายผ้ามัดหมี่พระราชทาน ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และส่งเสริมให้ดำเนินการมัดหมี่ มัดลาย เตรียมความพร้อมในการขึ้นทอบนกี่กระตุก โดยมีจำนวน 11 กลุ่มที่รับมอบลายผ้าเป็นต้นแบบ และนำไปทอเป็นต้นแบบในการทอผ้า และกลุ่มทอผ้าทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ สามารถนำไปทอเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอ ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มกันของผู้ผลิตผู้ประกอบการ กลุ่มทอผ้าและแปรรูปผ้าจำนวน 7 กลุ่ม เพื่อพัฒนายกระดับผ้าทอผ้าพื้นถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ ในนามเพชรปุระ โดยมีแนวคิดในการนำเอาผ้าพื้นถิ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีความหลากหลาย มาพัฒนาต่อยอด ผสมผสานให้เป็นผ้าที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ การขับเคลื่อนงานโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เกิดการต่อยอดและขยายผล จังหวัดเพชรบูรณ์ใช้ผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการขยายผล จากครัวเรือนสู่ชุมชน จากชุมชนสู่หมู่บ้าน จากหมู่บ้านสู่ตำบล จากตำบลสู่อำเภอ จากอำเภอสู่จังหวัด บ้านวังร่องหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 12 หมู่บ้านของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ ในการดำเนินโครงการ ประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเป็นตัวแทนระดับจังหวัด ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับดีเด่น เขตตรวจราชการที่ 17 นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันอีกจำนวน 12 แห่ง ซึ่งเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นจากโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลง และเพื่อช่วยเหลือแบ่งปันการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ให้กับชุมชนและผู้มีรายได้น้อย กลุ่มเปราะบางยามวิกฤต การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019